พิธาเผย มีสวสัญญาจะโหวตให้แต่วันโหวตอยู่ต่างประเทศชี้แค่ไม่มาก็ล้มแคนดิเดตได้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาการเลือกตั้งที่เลือกนายกรัฐมนตรีการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านไปได้หรือไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ไม่ ได้เนี่ยนะครับส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยก็คือมาจากสวที่มาจากเผด็จการรัฐประหารแต่งตั้งมาโดยเผด็จการรัฐประหารเนี่ยเพื่อจะขัดขวางระบอบประชาธิปไตยผ่านการเลือกตั้งของประชาชนโดยใช้รัฐธรรมนูญเนี่ยมาตรา 272 ในตามรัฐธรรมนูญบอกว่าตัวเองได้มาตามรัฐธรรมนูญแล้วมาขัดขวางนะครับประชาธิปไตยจากการเลือกตั้งของประชาชนเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับทุกคนต้องเข้าใจอย่างว่าการที่ทำให้จัดตั้งรัฐบาลไปไม่ได้การที่ให้มีเลือกนายกไม่ได้เป็นเพราะสวที่มาจากเผด็จการรัฐประหารสวเหล่านี้ขัดขวางนะครับระบอบประชาธิปไตยของประชาชนนี่คือสิ่งที่พวกเรานะครับต้อง สำนึกเอาไว้ตลอดเวลาว่าสวเหล่านี้ทำให้ประเทศชาติเดินต่อไม่ได้ทำให้ประเทศชาติมีปัญหาและเมื่อเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะครับสวเหล่านี้แหละครับที่เป็นคนทำนะครับสวเหล่านี้แหละครับที่เป็นคนทำและอีกอันหนึ่งก็คือตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อไทยไปรวมขั้วกับฝั่งนู้นแล้วเกิดทำให้วิกฤตอะไรเกิดขึ้นก็ต้องโทษเพื่อไทยต่อนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าวันนี้นะครับก็มีข่าวออกมานะครับซึ่งคุณพิธาเองตามที่เราทราบก็คือคุณพิธาเนี่ยนะครับไม่สบายแต่ล่าสุดนี้ก็อาการป่วยหายแล้วแล้วก็มีการไปได้รับเชิญไปนะครับ มีการไปพูดบนเวทีว่าอย่างนี้ครับพิธาเผยมีสวสัญญาจะโหวตให้แต่วันโหวตอยู่ต่างประเทศชี้แค่ไม่มาก็ล้มแคนดิเดตนายกได้พิธานะครับแซวถูกเชิญพูดเรื่องประชาธิปไตยช่วงนี้เหมือนจังหวะนรกโบ๊ะบะเผยโหวตนายกรัฐมนตรีมีสวสัญญาจะโหวตให้ตามเสียงข้างมากแต่วันโหวตจริงไปอยู่ที่ญี่ปุ่นยุโรปแค่ไม่มาก็ล้มแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มาจากประชาชนได้เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 256 ที่หอประชุมใหญ่อาคารกิตติยาคารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล เข้าร่วมกิจกรรมปฐมนิเทศและเป็นวิทยากรนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2566 รวมถึงพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆกับนักศึกษาในฐานะศิษย์เก่าและ ในฐานะนะครับศิษย์เก่าคณะพาณิชยการและการบัญชี ก่อนขึ้นบรรยายพิเศษนายพิธาได้ร่วมเต้นแจวเรือในช่วงกิจกรรมสันทนาการอย่างสนุกสนานร่วมกับกิจกรรมของน้องๆนักศึกษาซึ่งนะครับทางกองสันทนาการแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใช้คำว่าแจวเรือจะไปสภานะครับขอเชิญพิธาลุกขึ้นมาแจว จากนั้นนายพิธากล่าวตอนหนึ่งว่าหัวข้อที่มาพูดในวันนี้คือเรื่องประชาธิปไตยเสรีภาพและความยุติธรรมใจคออาจารย์จะให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ชนะการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมรวบรวมนะครับเสียงได้ 312 เสียงแต่รัฐสภาปัดตกไปทำให้เข้าบ้านใหม่ที่ชื่อว่าทำเนียบรัฐบาลไม่ได้มาพูดเรื่องนี้จริงๆหรือ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 แทนที่วันนี้จะอภิปรายอยู่ในสภากับมีโอกาสมาเจอกับเพื่อนใหม่ที่ธรรมศาสตร์แห่งนี้ถ้าเป็นภาษาของเพื่อนใหม่จะใช้คำว่าจังหวะนรกจังหวะโบ๊ะบะที่เลือกหัวข้อให้ผมมาพูดประชาธิปไตยเสรีภาพและความยุติธรรมนายพิธากล่าวต่อว่าสิ่งที่ตนนะครับอยากพูดเกี่ยวกับ3หลักสำคัญนี้ ที่กลายเป็นนะครับวิถีก้าวไกลตั้งแต่เขายุบอนาคตใหม่แทบจะไม่ต่างกันเลยในวิถีการทำงานการเมืองกับสิ่งที่ธรรมศาสตร์ได้สอนตนมา และไม่ใช่แค่คนคนเดียว แต่คือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนายปิยบุตรแสงกนกกุลนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกรนางสาวสิริกัญญาตันสกุลนายรังสิมันต์โรมที่ร่วมกันตั้งพรรคเพื่อให้3คำที่ธรรมศาสตร์ปลูกฝังออกมาเหมือนเป็นธาตุหนึ่งเป็น DNA ของพรรคก้าวไกลซึ่งมีความใกล้เคียงกันนายพิธาระบุว่าประชาธิปไตยคือระบบที่ทำให้ความแตกต่างสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยคิดถึง one man นะครับ one man one vote นะครับทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันยึดโยงกับประชาชนจำนวนมากที่อยู่ในประเทศนี้ แต่การจะเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่คนเลือกมากที่สุดสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เป็นตัวแทนกว่า 27 ล้านเสียงเพียงแค่วุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งไม่ใช่สิรากตั้งไม่มาประชุมเขาสัญญากับผมว่าเขาเห็นด้วยเสียงข้างมากที่จะโหวตตามแต่วันนี้มีการโหวตจริงกับอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่ที่ยุโรปแค่ไม่มาเป็นองค์ประชุมสามารถล้มแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มาจากประชาชนได้แล้วเราจะอยู่ในระบบประชาธิปไตยที่บอกว่าคนเราเท่ากัน ขณะเดียวกันก็มีวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งนะครับ250 คนสามารถบอกได้โหวตสวนได้ตรวจสอบคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีได้แต่ใครเป็นคนตรวจสอบนะครับของวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งแล้วเราจะเลือกตั้งกันไปทำไมนายพิธากล่าวในช่วงสุดท้ายนายพิธาได้อวยพรให้กับเฟชชี่ทุกคนภายในงานได้ประสบความสำเร็จขอให้ทุกคนกล้าคิดกล้าฝันกล้าที่จะทำอะไรให้ออกมานอกกรอบ และนะครับคุณต้องอยู่ให้ไม่เป็นนะครับและคุณต้องอยู่ไม่เป็นเพราะถ้าทุกคนอยู่เป็นโลกจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับหลังจากการบรรยายนายพิธาได้ร่วมถ่ายรูปเซลฟี่กับอาจารย์และน้องๆนัก นักศึกษาโดยได้รับเสียงกรี๊ดให้กำลังใจและยกกระบองนะครับลมสีส้มให้กำลังใจนะครับอันนี้ก็คือเป็นนะครับข่าวที่คุณพิธาได้รับเชิญไปนะครับที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เดี๋ยวเราไปดูการที่นะครับพูดนะครับที่คุณพิธาพูดเอาไว้ช่วงนี้บอกได้เลยครับว่าฟังดูแล้วสลดเหมือนกันนะครับเชิญไปฟังนะครับนี่ครับ
หัวข้อที่ให้มาพูดในวันนี้คือเรื่องประชาธิปไตยเสรีภาพและก็ความยุติธรรมใจคออาจารย์จะให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ชนะเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม รวบรวมเสียงได้ 312 เสียงแต่ถูกสภาบนปัดตกไปทำให้เข้าบ้านใหม่ที่ชื่อทำเนียบรัฐบาลไม่ได้ มาพูดเรื่องนี้จริงๆเหรอครับอาจารย์ ถ้าเป็นภาษาผมกับอาจารย์คงต้องใช้คำว่าปะเหมาะเคราะห์ดีที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 แทนที่วันนี้จะอภิปรายอยู่ในสภากลับได้มีโอกาสมาเจอกับเพื่อนใหม่ที่ธรรมศาสตร์แห่งนี้ ถ้าเป็นภาษาของเพื่อนใหม่ก็ใช้คำว่าจังหวะนรก จังหวะโบ๊ะบ้ามากนะครับที่เลือกหัวข้อให้ผมมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ ประชาธิปไตย เรื่องเกี่ยวกับ เสรีภาพแล้วก็เกี่ยวกับความยุติธรรม แต่สิ่งที่สำคัญกว่าที่ผมได้เรียนรู้หลังจากที่ออกจากธรรมศาสตร์ในช่วงเวลาที่เรียนหนังสือ 4 ปีและไปอยู่ในรัฐสภาไทยเป็นเวลา 4 ปีผมเห็นเลยครับว่าสไลด์ต่อไปครับ เป็นสิ่ง ที่ทำให้เกิดความสำคัญนะครับที่เรามาพบกันในวันนี้ เพราะวันที่ผมนั่ง อยู่ในที่ที่พวกคุณนั่งอยู่ ทั่วโลกประชาธิปไตยตอนนั้นเป็นประชาธิปไตยมากกว่า 50% ทั่วโลกนะครับ แต่วันนี้ ตัวเลขเดิม ความเป็นประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นโลกไหนไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนไม่ว่าจะเป็นประเทศประชาธิปไตยที่พัฒนาแล้วถอยหลังหมดตอนนี้ทั่วโลกเป็นระบบประชาธิปไตยเต็มใบได้แค่ประมาณ 20% ในขณะเดียวกันเรื่องเกี่ยวกับความยุติธรรมเรื่องเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำสมัยที่ผมนั่งอยู่ที่ที่พวกคุณนั่งอยู่ คนที่รวยที่สุด 1% กับคนที่อยู่ในระดับ 50% ล่าง ความเหลื่อมล้ำหรือความยุติธรรมในการเข้าถึงทรัพยากรความยุติธรรมในการเข้าถึงรายได้ต่างกัน8 เท่า ตอนนี้ตัวเลขนั้นคือ 16 เท่า 1% ของคนที่รวยที่สุดในโลกใบนี้เป็นเจ้าของทรัพย์สิน 50% ของโลกใบนี้ คน 50% ของโลกใบนี้มีสัดส่วนในการถือครองทรัพย์สินอยู่เพียงแค่ 2% เท่านั้น อันนี้คือความแตกต่างระหว่างที่ผมนั่งอยู่ในที่ที่คุณนั่งอยู่และวันที่ผมมายืนตรงนี้ห่างกันเพียงแค่ 20 กว่าปี โอเคในที่สุดก็ต้องบอกไปแล้วว่ารุ่นอะไรอ่ะบอกรหัสก็ได้พิธาลิ้มเจริญรัตน์รหัส 41 ครับ เป็นตัวเลขที่น่าสะพรึงกลัวมากกว่าตัวเลขประชาธิปไตยและตัวเลขความเหลื่อมล้ำอีกใช่ไหม เพราะฉะนั้นความสำคัญของการที่เรามาพบกันในวันนี้คือ สิ่งเก่าที่มันเกิดขึ้นประชาธิปไตยที่ผมรู้จัก ระบบทุนนิยมที่ผมรู้จักเสรีภาพที่ผมรู้จัก หรือที่อาจารย์รู้จักกำลังถูกทำลายลง ในขณะที่สิ่งใหม่ ที่กำลังที่จะก่อร่างสร้างตัวขึ้น ยังไม่สำเร็จ แต่การจะเข้าสู่การเลือกนายกรัฐมนตรีเขาแค่ไม่มาเป็นองค์ประชุม คนที่เป็นนายกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ประชาชนเลือกมามากที่สุดสามารถจัดตั้งรัฐบาลมากสุดเป็นตัวแทนเสียงกว่า 27 ล้านเสียงเพียงแค่ วุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งลากตั้งไม่ใช่เลือกตั้ง แค่ไม่มาประชุมเขาสัญญากับผมนะ ว่าเขาเห็นด้วย เสียงข้างมากเขาจะโหวตตามแต่วันที่ มีการโหวตจริงอยู่ประเทศญี่ปุ่น อยู่ยุโรป แค่ไม่มาเป็นองค์ประชุมสามารถล้ม แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มาจากพี่น้องประชาชนได้ แล้วเราอยู่ในระบบประชาธิปไตยที่เราบอกว่าคนเท่ากันแต่ในขณะเดียวกันมีวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้ง 250 คนสามารถบอกได้สามารถโหวตสวนได้ สามารถมาตรวจสอบ คุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีได้แต่ในขณะเดียวกันใครเป็นคนตรวจสอบคุณสมบัติของวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้ง แล้วเราจะเลือกตั้งไปทำไมเนี่ย 6,000 กว่าล้าน อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ทั่วโลกกำลังเจออยู่ประชาธิปไตยกลายการเลือกตั้งกลายเป็นสิ่งที่เผด็จการสมัยใหม่เลือกใช้ให้มีการเลือกตั้งแต่ใช้เงื่อนไขทางกฎหมายและองค์กร ที่ องค์กรอิสระที่ไม่รู้อิสระจริงหรือเปล่า ในการยุบยั้งประชาธิปไตย และมันน่าเหลือเชื่อเหลือเกินว่าในสมัยคนรุ่นของผมมันเป็นสิ่งที่น่าเจ็บใจว่าเมื่อผมอายุ 18 เท่าพวกคุณมีความฝันที่ยิ่งใหญ่อยากจะเห็นประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยที่เต็มใบ ต้นกำเนิดของความแบ่งบานของประชาธิปไตยที่มาพร้อมกับทุนนิยมสมัยใหม่ ในขณะที่ประชาธิปไตยต้องการที่จะกระจายอำนาจออกให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้กระจายอำนาจให้อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย แต่ในขณะเดียวกันทุนนิยมที่เกิดขึ้นมาพร้อมกันที่เป็นทุนนิยมสมัยใหม่นั้น ทำให้เกิดความกระจุกตัวความเป็นธรรมมันหายไป มันไปกระจุกตัวอยู่กับแค่คนไม่กี่คนกลุ่มไม่กี่กลุ่ม หรือแม้กระทั่งความเหลื่อมล้ำความไม่ยุติธรรมที่ในการเข้าสู่อำนาจ พอพูดมาถึงตรงนี้ก็ต้องพูดให้ชัดครับว่าความยุติธรรมคืออะไร มันยุติจริงไหมและมันเป็นธรรมไหม ถ้าใครนึกถึงตาช่างที่แกว่งไปแกว่งมาตาช่างห้ามแกว่งครับต้องยุติก่อน หยุดก่อนหยุดแกว่งก่อนหลักการต้องแม่นทุกอย่างต้องชัด แล้วเมื่อมันหยุดแล้วมันต้องเที่ยงธรรม ไม่เอนไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ใช่ว่าคุกมีไว้เพื่อขังคนจน วงเล็บคนที่เห็นต่างกับผู้มีอำนาจอีกต่างหาก สงสัยมันจะมีศิษย์เก่าธรรมศาสตร์อยู่ในการเมืองน้อยเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ศาลรัฐธรรมนูญท่านเห็นในเว็บไซต์ของธรรมศาสตร์ก็เป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ด้วยเช่นเดียวกัน ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ครับที่ พวกเรา ต้องช่วยกัน ที่จะต้องเป็นพลังงานของคนรุ่นใหม่ๆถึงเวลาที่ต้องคิดใหญ่ สิ่งที่ผมรู้สึก ใช้คำว่าผิดหวังกับตัวเองก็คงไม่ถูกแต่สิ่งที่ผมคิดว่าถ้าย้อนกลับไปได้แล้วจะทำให้ดีกว่านี้คือคิดให้ใหญ่กว่านี้ สมัยผมก็นอนอยากจะนอนอย่างเดียวเหมือนกัน ไม่ผิดอะไร แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเรียนหนังสือให้มันจบๆให้ได้ปริญญาไป อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับไม่อยากให้ผิดเหมือนอย่างผมเรียนนอกห้อง ให้เหมือนกับที่เรียนอยู่ในห้อง ฟังแต่ยังไม่เชื่อ อย่าให้ใครมาบอกว่าความสามารถของคุณมีอยู่แค่นี้อย่าให้ใครมาบอกว่าคุณเป็นในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นไม่ได้ แม้แต่อาจารย์ เพราะว่านี่คือโลกใบใหม่ในนิยามใบใหม่ความปกติใหม่ที่คุณต้องเชื่อตลอดเวลา ว่าคุณสามารถที่จะเป็นในเส้นทางที่คุณอยากจะเป็นได้และสามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ได้ สุดท้ายนี้ผมขออวยพรนะครับขอให้4 ปี ของทุกท่าน ที่ได้อุตส่าห์มาถึงอยู่ในรั้วของลูกแม่โดม ผมทราบดีว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับรู้ว่าทุกคนก็ต้องต่อสู้มาพอสมควรกว่าที่จะมาถึงจุดๆนี้ได้ขอให้ทุกคนกล้าฝันกล้าคิดใหญ่กล้าที่จะทำตาม passion ของตัวเองกล้าที่จะทำอะไรให้มันออกมานอกกรอบอยู่เป็นโลกไม่เปลี่ยน คุณต้องเป็นคนที่อยู่ไม่เป็น อันนี้นี่คือความเป็น DNA ของธรรมศาสตร์เราเป็นพวกอยู่ไม่เป็น เพราะคนอยู่เป็นโลกไม่มีวันเปลี่ยนขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และนี่คือ Life Size Dialogue ที่ห้องหัดเรียนรู้นอกกรอบนะคะ เดี๋ยวให้พี่ทีมนะคะ
เนี่แหละครับคือสิ่งที่คุณพิธานะครับลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ที่โดนปัดตกไปแล้วตอนนี้นะครับได้พูดเอาไว้นะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้อย่างที่บอกว่าปัญหาของการ ตั้งรัฐบาลปัญหาของการเลือกนายกรัฐมนตรีปัญหาใหญ่อยู่ที่สวนะครับสวเหล่านี้นะครับได้รับการแต่งตั้งมาจากเผด็จการรัฐประหารเพื่อที่จะมาขัดขวางระบอบประชาธิปไตยที่ผ่านการเลือกตั้งของประชาชนโดยเฉพาะ ผมบอกเลยครับว่าเขาแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อขัดขวางระบอบประชาธิปไตยโดยเฉพาะและโดยผ่านรัฐธรรมนูญที่ผมเรียกว่ารัฐธรรมนูญเฮงซวยนะครับโดยใช้นะครับรัฐธรรมนูญในมาตรา 272 เนี่ยเพื่อให้สวเนี่ยมาโหวตเลือกนายกได้เหตุผลเพราะอะไรครับง่ายๆครับวันนี้ถ้าการเลือกตั้งทั้งหมดนะครับเข้าทางของพวกเขาเข้าทางพวกเผด็จการรัฐประหารแน่นอนครับเขาก็โหวตตามนะโหวตตามเพื่อให้ผ่านเพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลไปได้อะไรไปได้เพราะพวกเขาได้เข้ามามีอำนาจแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่เป็นประชาชนมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนมาเลือกตั้งนะครับแล้วให้ได้รัฐบาลที่เป็นฝ่ายประชาชนจัดการเลือกตั้งพวกเขาก็จะใช้เงื่อนไขนี้ในการขัดขวางเพราะว่าอะไรครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าแน่นอนครับว่าพวกเขาเองนะครับไม่ได้มีแค่สว250 คนนี้ไม่ได้มีสวที่แต่งตั้งโดยเผด็จการรัฐประหารแต่พวกเขามีสส ที่พรรคการเมืองนะครับที่แต่งตั้งและสืบทอดมาจากคณะรัฐประหารและพรรคการเมืองที่สนับสนุนเผด็จการรัฐประหารและช่วยเผด็จการรัฐประหารเพื่อให้กลับมามีอำนาจและให้พวกเขามีอำนาจวันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่ไม่เอาพวกเอาพ้องคำว่าไม่เอาพวกเอาพ้องก็คือไม่เอาพวกทุจริตไม่เอาพวกโกงกินไม่เอาพวกคอร์รัปชันไม่เอาพวกรับส่วยไม่เอาพวกโกงกินนั่นแหละง่ายๆนะครับมาเป็นพวก เพราะอะไรครับเพราะก้าวไกลเนี่ยเราก็ทราบอยู่เราทุกคนก็ต้องยอมรับว่าก้าวไกลเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวตั้งแต่เราเจอมา พรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งโดยไม่มีการซื้อเสียง ทุกคนยอมรับหมดครับว่าพรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งโดยไม่มีการซื้อเสียงใดๆทั้งสิ้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วฉะนั้นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับ ก้าวไกลเองประกาศชัดเจนทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นแบบนี้ทำให้ชัดเจนโปร่งใสตรงไปตรงมาเอาออกมาให้ประชาชนได้รู้แต่นะครับนักการเมืองเดิมๆนักการเมืองเก่าๆคืออะไรครับปกปิดงุบงิบนะครับเจรจาไม่ไอ้นี่เพื่ออะไรครับเพื่อให้ทำการทุจริตคอร์รัปชันเพื่อให้เอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องตัวเองเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับส่วนตัวเองอย่างกับที่ผ่านมาครับทุจริตคอร์รัปชันส่วยเงินเมื่อก่อนที่กินกันใต้โต๊ะไม่ครับสมัยนี้กินกันบนโต๊ะเลยกินกันไม่เห็นเลยครับเพราะพวกพ้องทั้งนั้นนะครับและรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับสร้างขึ้นมาอะไรเพื่อให้นะครับรัฐประหารเนี่ยนะครับ เผด็จการรัฐประหารเนี่ยสืบทอดอำนาจของตัวเองอยู่อย่างนี้แล้วคิดเหรอครับว่าเขาจะยอมให้ทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถ้าแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ปุ๊บพวกเขาจะมีอำนาจอะไรครับพวกเขาก็หมดอำนาจแล้วพวกเขาจะโกงจะกินจะทุจริตจะคอร์รัปชันยังไงล่ะครับ แน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ประชาชนทุกคนต้องลุกขึ้นมาช่วยกันนะครับแต่ในคำว่าลุกขึ้นมาช่วยกันไม่จำเป็นต้องลงถนนไปประท้วงให้เกิดการจลาจลเกิดกันแต่พวกเราต้องออกช่วยกันออกมาแฉช่วยออกก่อนออกมาเปิดโปงช่วยกันที่จะแชร์ข้อมูลต่างๆเพื่อให้ประชาชนทุกคนได้รู้แล้วนะครับการเลือกตั้งครั้งหน้าเราจะใช้พลังของประชาชนทุกคนเนี่ยนะครับในการจัดการ ในการทำทุกอย่างเพื่อให้มันถูกต้องเพราะถ้าถามว่าวันนี้เราต้องบอกก่อนว่า 14 พฤษภาคมหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองผิดพลาดและไอ้นี่ไปไม่ได้เลือก โอกาสหน้าเรายังสามารถที่จะแก้ตัวได้ อย่างที่บอกว่าข้อมูลทั้งหมดเราต้องจดต้องจำและวันนี้ถ้าทุกคนอยากจะช่วยกันก็ต้องช่วยแชร์ข้อมูลพวกนี้อย่าให้ข้อมูลพวกนี้เงียบอย่าให้ข้อมูลพวกนี้หายไปช่วยกันแชร์กระตุ้นเตือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่การจัดตั้งรัฐบาลของประชาธิปไตยวันนี้เกิดไม่ได้เพราะใครและใครเป็นตัวทำให้ขัดขวางระบอบประชาธิปไตยผ่านการเลือกตั้งของประชาชนมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ